สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลกภูมิใจเสนอ นวัตกรรมทางสังคม ด้านการบริหารจัดการชุมชน บ้านถ้ำพริก หมู่ที่ 3 ตำบลบ้านแยง อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก หากกล่าวถึงนวัตกรรม เราคงนึกถึงสิ่งที่ประดิษฐ์คิดค้นขึ้นใหม่ หรือเปลี่ยนไปจากเดิม ซึ่งอาจเป็นเทคโนโลยี ความคิด หรือผลิตภัณฑ์เป็นต้น แต่อาจมองไม่เห็นภาพนัก หากกล่าวถึงนวัตกรรมทางสังคม สำหรับนวัตกรรมทางสังคมนั้น คือสังคมที่ดำรงด้วยวิถีใหม่ มีแนวคิดและวิธีการใหม่ๆ ในการแก้ไขปัญหาสังคมและสิ่งแวดล้อม ทั้งปัญหาที่มีอยู่เดิม และปัญหาที่เพิ่งปรากฏขึ้น โดยอาศัยความร่วมมือของคนในสังคม เป็นฟันเฟืองในการขับเคลื่อน เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลง และตอบสนองต่อความต้องการของคนในสังคมนั้นๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตามองค์ประกอบสำคัญของนวัตกรรม 3 อย่างได้แก่ 1. ใหม่ ตรงต่อความต้องการของสังคม 2. เกิดขึ้นจริง และแพร่กระจายได้ 3. เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น จากนวัตกรรมทางสังคม จึงนำสู่การพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืน จากการประชุมสภาเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลก ครั้งที่ 3 และ 4/2564 เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน และ 30 สิงหาคม 2564 ตามลำดับ ที่ประชุมมีมติให้สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลก ได้ดำเนินการจัดทำเอกสาร สื่อวิดีทัศน์ เรื่องนวัตกรรมทางสังคม ด้านการบริหารจัดการชุมชน บ้านถ้ำพริก หมู่ที่ 3 ตำบลบ้านแยง อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก เพื่อใช้เป็นแนวทางในการศึกษา และประยุกต์ใช้ประกอบกระบวนการจัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมตำบล ให้เหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ เนื่องจากพบว่าหลังจัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมตำบลบ้านแยง เมื่อปี 2560 ได้มีกระบวนการแก้ไขปัญหาและพัฒนาอย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ด้วยสภาพภูมิประเทศของบ้านถ้ำพริก ตำบลบ้านแยง อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก เป็นพื้นที่ราบลุ่มสลับกับเนินเขา สภาพดินเป็นดินร่วนปนทรายและดินลูกรังปนเหนียว มีแหล่งน้ำธรรมชาติไม่เพียงพอต่อการเกษตร ราษฎรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม โดยปลูกสับปะรด ยางพารา พริกไทย มันสำปะหลัง ข้าวโพด ไม้ผล เช่น ทุเรียน เงาะ เป็นต้น ในพื้นที่ตำบลบ้านแยง และเขตติดต่อตำบลหนองกระท้าว อำเภอนครไทย เป็นพื้นที่ที่ปลูกสับปะรดสูงถึง 43,000 ไร่ ได้ผลผลิตไร่ละ 5-7 ตัน ซึ่งปกติจะส่งผลผลิตเข้าโรงงานทางภาคใต้ แต่ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา มีปัญหาเรื่องราคาผลผลิตตกต่ำ โรงงานจึงชะลอการรับซื้อ ด้วยปัญหาความเหลื่อมล้ำทางสังคม และผลผลิตล้นตลาด ส่งผลให้เกษตรกรไม่มีสิทธิ์ในการต่อรองซื้อขายสินค้า ซึ่งเป็นปัญหาที่สะสมมาอย่างยาวนาน จากการนำของนายอนุศักดิ์ธรรมาธิวัฒน์ ได้มีการรวมตัวจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชน แปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ตำบลบ้านแยงขึ้น เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยนำเอานวัตกรรมทางสังคมเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาในครั้งนี้ สภาเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลก ร่วมกับสภาอุตสาหกรรมจังหวัดพิษณุโลก จัดประชุมเพื่อจัดตั้งกลุ่มคลัสเตอร์สับปะรดอำเภอนครไทยขึ้น เพื่อหาแนวทางการแก้ปัญหาราคาผลผลิตของสับปะรดตกต่ำ โดยมีมหาวิทยาลัยนเรศวร มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม และมหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนาพิษณุโลก เข้ามาอบรมการแปรรูปผลิตภัณฑ์สับปะรดให้เกิดประโยชน์ทุกส่วนไม่เหลือทิ้ง หรือ Zero Waste นอกจากนี้ สถาบันคลังสมองแห่งชาติ และสำนักงานวิจัยแห่งชาติ ได้เข้ามาจัดเวทีให้คนในชุมชนได้คิดวางแผน แก้ไข และพัฒนาต่อยอดกิจกรรมของชุมชนอีกด้วย นอกจากนี้มูลนิธิอุทกพัฒน์ร่วมกับบริษัท SCG ได้เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำใช้ในการเกษตร เพื่อวางแผนบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืนในกิจกรรม 8 วิธีลอดภัยแล้ง และการท่าเรือแห่งประเทศไทยได้ร่วมกันสร้างฝายชะลอน้ำ สร้างโครงข่ายบ่อพ่อ บ่อแม่ บ่อลูก และบ่อพลวง เพื่อส่งน้ำไปใช้ในพื้นที่การเกษตรได้อย่างทั่วถึง จากการบูรณาการความร่วมมือของภาคีเครือข่ายต่างๆ ร่วมกับคนในชุมชน นำมาซึ่งการขับเคลื่อน การสร้างนวัตกรรมทางสังคม เพื่อแก้ไขปัญหา ตอบสนองต่อความต้องการของคนในชุมชน ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมได้
นวัตกรรมทางสังคม ด้านการบริหารจัดการชุมชน บ้านถ้ำพริก หมู่ที่ 3 ตำบลบ้านแยง อำเภอนครไทย เป็นผลสืบเนื่องจากการจัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมตำบลบ้านแยงเมื่อปี พ.ศ. 2560 รวมทั้งกระบวนการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนที่ต้องการที่จะร่วมด้วยช่วยกันแก้ปัญหา และพัฒนาชุมชนของตนเองเป็นสำคัญ ดังนั้นจึงเป็นนวัตกรรมที่มีผู้ได้รับประโยชน์หลักอยู่ 2 กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกคือพนักงานสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัด ซึ่งจะต้องสรุปบทเรียนความสำเร็จและสิ่งที่ต้องนำไปพัฒนาแก้ไข รวมทั้งเครือข่าย ประชาชนที่สนใจได้เข้าไปศึกษาดูงานในพื้นที่ เพื่อนำไปต่อยอดในการพัฒนาหมู่บ้านชุมชนของตนเองสืบต่อไป